นี่ของอร่อยนะ เอาของอร่อย เอาละโอเคโอเคอีกอันเดียวนะแค่อันเดียวเท่านั้นนะโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอเคไหม อร่อยหรือเปล่า เอาละเอาละชิ้นสุดท้ายแล้วนะเอาไปเลย ดีมาก Hachi เอาละ โอเค คำสุดท้ายอีกคำอ่ะ กินซะนะ
เยี่ยมมากเยี่ยมจริงๆผมภูมิใจกับพวกคุณมากเลย ขอโทษที่ผมมาสายอีก หมดหน้าที่แล้วนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีขอบคุณ
ครับ หมาแก่ ขอดูตั๋วด้วยครับ น่าอร่อยนะ
เฮ้ย Hachi แกมาทำอะไรที่นี่ ใส่แตงดองไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ผมไหวไหมเนี่ยฮะไหวนะ
งั้นเจอกันนะ
โอเค
ดีนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปที่เดิม
เฮ้เฮ้ฮาชิ เฮ้มาทำอะไรที่นี่อะฮะ มาทำอะไรที่นี่อะ
สถานีเบนลิสครับ
โอ้ดูแกสิ
ครับใช่ครับมีเที่ยว7:30นะครับ
โอเคมะ นี่มาอยู่นี่ทั้งวันเลยเหรอ
โอ้เปล่าเพิ่งมาได้2 นาทีนั่งรอตรงโน้น
พูดเป็นเล่น เคสมามะ
ไม่เห็นนะครับ
เอาละ โอเค ไม่รู้สิกลับบ้านเถอะ
เจ้านี่มันร้ายแฮะ
เอาละตามมาเลย มาเลยไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเข้าตามมาเร็วมาเร็ว
แม่คะ
จ้าลูกแม่อยู่ในนี้ เฮ้ยไฮ
ให้นี่มันฝรั่ง
ขอบใจหวัดดีจ้า
คุณนายวิลสันยินดีที่ได้พบคุณครับ
โอ้ไมเคิลยินดีที่รู้จักเรียกฉันเคสนะ
โอเคฮะ
ขอบคุณขอบคุณ
ดูน่าอร่อยหมดเลย
อ๋อดีจ้ะ
น่าทานจังเลย
นี่คุณยกนี่ไปให้พ่อฉันนะ
โอ้ได้
อ๋อเขาอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ
เตาย่างพร้อมหรือยัง
ใกล้แล้วละจ้ะดีใจที่เจอเธอนะ
เช่นกันครับ
เช่นกันจ้ะใช่ดีจ้ะลูกไหนดูสิ
คือว่าผม ตอนยังเด็กๆผมเคยเรียนกีตาร์นิดหน่อยนะฮะ
นั่นเหรอ
ครับตอนผม9 ถึง 10 ขวบได้นะฮะ ผมต้องเลิกเรียนเพราะว่าพี่ชายปิดประตูรถทับนิ้วผม เขาพูดเสมอว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าหลังจากนั้น ผมก็เลิกเลยผมไม่อยากเลิกนะฮะ เพราะว่าผมรักดนตรีผมมีนักดนตรีที่ปลื้มด้วยและคนที่เล่นดนตรี ก็
ไมเคิล เธอรักลูกสาวฉันหรือเปล่า
ครับผม รักเธอ
งั้นก็ดีแล้ว นั่นคือสิ่งที่เธอพึงจำไว้ ในวันที่เลวร้าย
ครับ
แม่เตรียมเครื่องดื่มแล้วนะจ๊ะค่ะทุกอย่าง
ฮาชินี่ไมเคิล ไมเคิลฮาชิ
ยินดีที่รู้จักแกนะ ฮาชิเฮ้ เล่นข้าบอลไหมไงเอาไหมพร้อมนะโอเคแบกบอลมาเลยแบกมา นั่นแหละนั่นเก็บบอลมาสิตรงนั้นน่ะ ไปสิฮาชิไปเก็บมาเลยโธ่ ไปเก็บลูกบอลมาไปสิ
ไมเคิลถ้าอยากได้บอลคืนเธอต้องไปเก็บเองเพราะฮาชิไม่เก็บบอล มันไม่ทำหรอก
โอเค
โอ้เจ็บหรือเปล่าโอเคไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คุณเป็นอะไรไหม
เล่นต่อเลยครับ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
แน่ใจ
เก็บบอลเองนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรแน่นะ ฮะ
เล่นกันต่อเลยฮะ
โอเคโอเคเธอไม่เป็นไรนะโอเคไม่เป็นไร
มันเป็นแผนของเขา
เดี๋ยวฉันโยนลูกบอลแค่ฟุตเดียวไปคาบมันนะได้ไหมจริงเหรอครับเนี่ยผมโยนไปใกล้ๆมันก็ไม่คาบเหรอครับ ฮะไม่เหรอ
โอ้ยยอ
คาบบอล
ใช่ เราขว้างหมาคาบแต่มันไม่ยอมทำ
อากิตาไม่ทำหรอกพาร์เกอร์
มันต่อต้านการคาบบอลงั้นเหรอ
คุณอยากได้หมาคาบบอลก็เลี้ยงคอลลี่ สปริงเกอร์ สเปเนียลสิ
ผมรับฮาชิได้ผมโอเค
ดีเพราะอากิตาไม่ชอบเอาใจคนนะ มันมาที่รถไฟเพราะมันมีสื่อพิเศษกับคุณนะรู้ไหม
ใช่
เฮ้เพื่อน ไปเก็บบอลสิทำไมมันต้องทำล่ะ
เพื่อความสนุกมั้ง เพื่อคุกกี้ เพราะมันทำให้ผมมีความสุขง่ายๆเลย
ซื้อมันไม่ได้หรอกมันเป็นหมาญี่ปุ่นไม่ใช่หมาอเมริกัน
อย่าเวอร์นะเลยนะ
ถ้ามันจะคาบบอล
ทำไมอ่ะ
มันจะทำด้วยเหตุผลที่พิเศษมาก
ผมจะหาเหตุผลนั้น มาฮาชิไม่ได้แกไปไม่ได้เสียใจแกไปไม่ได้เข้าบ้าน เข้าบ้านแล้ว อยู่ในบ้านนะ ก็ได้ออกมาออกมา ไปสิไม่เป็นไรมาก็มา มาเลยเร็วเฮ้ยฮาชิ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  รอก่อนสิ อ๋อ เฮ้ยฮาชิฮาชิ โอ้ มานี่มานี่ มานี่มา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  มานี่ ตามมา อรุณสวัสดิ์มิตัน
วันนี้อรุณสวัสดิ์
วันนี้เป็นไงบ้างไมร่า
อรุณสวัสดิ์พาร์เกอร์
อยู่ในที่ร่มๆนะ
คนหรือหมา
ทั้งคู่
อรุณสวัสดิ์ศาสตราจารย์
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ปาร์เกอร์
มันไม่กัดนะครับ
ขอบคุณ
เอาถ้าทำมันแข็งแรงนั่นนี่
มาแล้ว เอาละแกตรงกลับบ้านเลยนะ กลับบ้านไปเลยแกจะทำมะ เจอกันคืนนี้กลับบ้านไปเลยไป ไปสิ ดีมาก ดีมากเลย
ว่าง่ายซะด้วย
ตาม
รู้ภาษาจริง
วันนี้ใช่ไหมข่าว
โชคดีครับศาสตราจารย์
เอาฮาชิ นี่ กินซะ นี่แล้วอย่าบอกมิลตันล่ะ
นายบอกว่าหาเรื่องเราก่อน จริงนะ แก้แค้นให้เราด้วย
เฮ้ Hachi แกนี่เก่งจริงๆเลยแกเก่งมากเลยนะ <laughs> เก่งมากเลย <laughs> โอเคมานะกลับบ้านเถอะแล้ว มาสิ
น่าเอ็นดูนะ
มาตามมา สนุกไหมล่ะ เฮ้ Hachi <laughs> รออีกแล้วเหรอมา ตามมาตามมาเร็วตามมากลับบ้านเร็วกลับบ้าน จะเป็นอีกไหมจะเป็นอีกไหม
นับสามหนึ่งสองสาม โอเคสวยมาก เอาอีกทีหนึ่งสองสามครับ
เออรู้แล้วรู้แล้วนะ
หนาวจังเลยเนาะ
Hachi
เยี่ยมมากค่ะเจ๊
ขอบคุณครับ
เคส เห็น Hachi มะมันไม่ได้ไปที่สถานี
ไม่นี่ไม่เห็นมันตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
อ๋อ
มานี่สิคะ
ว้าว
เอานิดหน่อยสุกเครื่องมือหน่อยสิ
ดูเธอสิ
เบาๆนะ
เชื่อไหมว่าเธอถูกปกปิดมา30 ปีแล้ว เธอสวยไหมคะ
ใช่เธอสวย
ฉันทำงานช้ากว่ากำหนดการแล้ว
อ๋อคุณทำทันแน่นะ แค่คิดถึงคือปฐมทัศน์คุณก็เต้นแล้ว นักดนตรีหนุ่มก้าวลงเวทีร้องเพลง ลาโบเอม แล้วลีลาเริงรำ ตามมาด้วยร็อกแรปฮิปฮอป แจ๊ส และแฮมเล็ต แน่นอนคนดูทั้งเมืองจะลุกขึ้นปรบมือชายโยโห่ร้องทั้งโรงละครกึกก้องเลย นายกเทศมนตรีจูงมือคุณขึ้นมายืนกลางเวทีและขอบคุณที่ทำให้ละครนี้ได้เป็นจริงขึ้น
เหรอ
ใช่
ฉันชอบนะคะ
Hachi มานี่ไอ้หนู Hachi Hachi แกทำอะไรอยู่ในเนี่ย ฮะ อ๋อ เอาล่ะ นิ่งๆนะนิ่งๆไว้ Hachi นิ่งเอาไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้ถอยไปถอยไป เอาละเอาละ ไปให้พ้นไป ไปสิไปสิไปสิออกไป ไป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  ไปสิ ไปที่อื่นสิไปออกไปออกไป Hachi นี่นะมาเลยมาเลยมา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  ออกมาเลยไปโอ้โอ้ เฮ้ยจุ๊บ อาย หึง
พาร์เกอร์ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเหม็นจังเลย โอ้ยทำไมเหม็นแบบนี้เนี่ย เอ้ย โอ้
คือ
โอ้
เราโดนสกังโจมตี
อ๋อ
มาอาบด้วยกันมา
ไม่ฉันขอผ่าน
โอเค
ก่อนนอนเปิดหน้าต่างระบายกลิ่นด้วยนะคะ
นี่เราเหม็นอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โห สงสัยจะเหม็นจริง
แม่คะ
เฮ้ไงลูกรัก เป็นไงจ๊ะ ฮะ
หนูมีอะไรจะบอกแม่ ทายสิคะ
อะไรเหรอ
โอเคเดี๋ยวนะคะ
อะไร
เดี๋ยว เห็นอะไรที่ผิดตาไหมคะ
ไม่นะ
ใช่
โอ้
ใช่
ลูกรักโอ้ลูกแม่โอ้ วิเศษจริงๆเลยลูกโอ้ไม่ต้องโทรบอกคุณยายเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
ค่ะแม่ พ่ออยู่ไหนคะ
โอ้ ข้างนอกเหมือนเคยอะจ้ะ
พ่อคะ พ่อ พ่อทำอะไรอยู่คะ
นี่เป็นการนวดตัว พ่อนวดตามตำราเลยล่ะ เห็นไหม
พ่อจะเป็นคุณตาแล้ว
ต้องกดลึกๆกดที่กล้ามเนื้อนี่
พ่อคะ พ่อ ไมเคิลกับหนูกำลังจะมีลูก หนูท้องแล้ว
เอา จริงเหรอ
ค่ะ
จริงเหรอเนี่ย
ค่ะ
ลูกกำลังจะมีลูกเหรอ โอ้นี่ พ่อจะได้เป็นตาแล้ว
ใช่ค่ะ
เคที่ พ่อไม่อยากเชื่อเลย ข่าวดีมากเลยลูก พ่อดีใจกับลูกนะ
ค่ะ
ไงลูกรัก
แม่คะ
ขอโทษนะแม่มาช้า
ไปไหนมาคะนี่อะไรคะแม่
แม่เอาของบำรุงมาให้ลูกเพียบเลยนะจ๊ะ ผักสดใหม่ราสเบอร์รี่ผักพิต้าฮูมูสแล้วก็ผักยอดอ่อนด้วย รู้ไหมตอนที่แม่ท้องแม่พ่อไปซื้อพิซซ่าหน้าพริกหวานกับแอนโชวีพิเศษ4 อาทิตย์ติดๆกันเลยล่ะเขาเอียนจนทนดูไม่ได้เลย
เหลือเชื่อพ่อแม่อยู่กันมา25 ปีแล้ว
เราอยู่ด้วยกันนานกว่าเวลาที่แยกจากกัน
ฮะ เพราะว่าหลังจากเดทกันครั้งแรกตอนที่พ่อกลับมาที่รถ พ่อคิดถึงแม่มากจนต้องกลับมาหาแม่
แม่รู้จ้ะแม่ดูเขาทางหน้าต่างนะ ตอนที่แม่เห็นพ่อเดินกลับมาอีกนะ แม่แทบวิ่งออกไปกระโดดกอดพ่อเขาเลย
แม่น่าจะทำ
แม่รู้ แต่ไม่ทำเพราะแม่เป็นพวกคิดมาก
จริงค่ะแม่คิดมาก
อย่าเป็นแบบแม่นะ
ค่ะแม่
ดีแล้ว
เฮ้ Hachi มานี่แล้ว Hachi มาแล้วมาเร็วเร็วเร็วโอ้รู้แล้วรู้แล้วมานี่มานี่
มาแล้ว
อ้าวดูนั่นสิ
เขารักกันจริง
อ๋อ
แสนรู้จริง
เก่งโอเคมาเลยกลับบ้านเถอะไปกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ศาสตราจารย์
สวัสดีพาร์เกอร์
สวัสดีมาริอัน
คนฝึกมันมารอแบบนี้ได้ยังไง
มหัศจรรย์มากทุกวันเลยนะน่ะ
ใช่ฉลาดตัวนี้
พาร์เกอร์ พาร์เกอร์ พาร์เกอร์
คุณแต่งเยอะไป
งั้นฉันก็พอหาทางแก้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
รับอะไรไหมครับมาดาม
ขึ้นกับว่าคุณมีอะไร
ผมก็มีทุกอย่าง
ทุกอย่างจริงเหรอ
จริง มีทุกอย่าง
โอเค
คุณต้องอดทนมากอะผมรู้ดี ไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงดี รู้นะว่าผมรักคุณแค่ไหน
ฉันก็รักคุณค่ะ
ดีจ้ะ
ค่ะ โดยเฉพาะตอนที่คุณไม่มีกลิ่นหมาหรือสกังอะ
<laughs> ซึ่งไม่บ่อยเท่าไหร่ จริงๆแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
คุณตัวเหม็นบ่อยมากเลยอะ
<laughs> ผมรักคุณจ้ะผมจะโทรหานะ
ฉันก็รักคุณค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> โอเคฮาชิมาเร็ว ฮาชิมาสิ มาสิแกเป็นอะไรไปไปเถอะ มีอะไร มานี่ มานี่ มา แกเป็นอะไรไปฮะเป็นอะไรไปมาสิมีปัญหาเหรอ มานี่ แกไม่เป็นไรนะ เกิดอะไรขึ้นฮะ แกไม่เป็นไรหรอกโอเค ไปเดี๋ยวนี้เลยโอเคมา มาสิ
ไม่เป็นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้สิ ฮาชิจะมาไหมฉันต้องไปแล้ววันนี้วันทำงานเร็วเข้าเพื่อนมาเร็ว ฉันต้องไปแล้ว <laughs> รักคุณนะที่รัก
รักคุณเหมือนกันค่ะเจอกันคืนนี้
โอกาสสุดท้ายนะ บ๊ายบาย
เฮ้ยไม่ได้แอน
เฮ้เจสเป็นไงฮะ
กาแฟกับโดนัทอยู่นี่แล้ว
โอ้ขอบคุณมากจ้ะมา
อ๋อไม่เป็นไรครับ ฮาชิอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ Hachi
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยฉันดีใจที่เจอแก อะไรเอาลูกบอลมาให้ฉันงั้นเหรอฮะ เอาลูกบอลมาทำไม
โอ้โหน่ารัก
เล่นคาบบอลเหรอ อ่ะนี่นี่มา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 นี่นี่ไง ไปเอามา โอเคไปเอามา เอามาเร็ว เอาละดีมากเอากลับมา โอ้นั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการละ เดี๋ยวลองทีสิขว้างไกลทีนี้ขว้างไกลๆเลยนะ อึ๊บโอเคไปเอามาไปเลย ดีมากเลย โอ้เย่เอากลับมา โอเคมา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 โอ้เด็กดีจริงๆแกเด็กดีจริงๆเลยเด็กดีมากๆเลย <laughs> คุณเห็นไหม ผมขว้างลูกมันคาบกลับมาครั้งแรกที่มันคาบครั้งแรกจริงๆ เก่งมากเลย
ยินดีด้วย
ขอบคุณ แกเก่งมากเลยนี่โอ้
เก่ง
โอเคฉันจะไปทำงานละ
ไม่ได้
เดี๋ยวเข้าเอาลูกบอลไป เอาไป ครั้งแรกนะ ครั้งแรกเลย
เยี่ยม
โอ้ไม่เดี๋ยวศาสตราจารย์ผมกดกาแฟให้เดี๋ยวนี้
ก็ดี
โอ้โทษทีครับที่ช้าวันนี้
ที่มันทำมะ ผมขว้างบอลมันเอากลับมา
ครับ
มันคาบบอลเก็บบอลไว้นะ ให้ฉันเก็บไว้เหรอ ฉันเล่นไม่ได้ฉันไปทำงานฉันไปทำงานแล้ว ฉันเก็บบอลไว้นะ
ได้แล้วครับ
โอเค โอเคขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เจอกัน5 โมงเย็นนะ
ผมไม่ไปอยู่ที่นี่
โอเคกลับบ้านนะ Hachi กลับบ้านไป เอาละมานี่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  โอเค ไม่เป็นไร จะมาหาแก5 โมงเย็น ดีมากกลับบ้านไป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  ไปสิ ดีขึ้นหรือยังอ่ะ
เศร้าจริง
เอาละ จำได้นะ เราเคยคุยกันถึง จอห์นฟิลิปซูซ่า march composer ผู้ยิ่งใหญ่ช่วงใกล้เปลี่ยนศตวรรษเขา มีชื่อเสียงโด่งดังแต่เขามีอคติกับ การบันทึกเสียงเขาไม่ยอมให้ใครบันทึกเพลงของเขา แม้แต่เมื่อโทมัสเอดิสันมาหาเขาพร้อมสิ่งประดิษฐ์ใหม่เครื่องเล่นแผ่นเสียง เอดิสันไม่สนเขาฝืนทำจนได้เขาแอบบันทึกเพลงมาร์ชของซูซ่าในพาเหรด ถือว่าเป็นแผ่นผีแผ่นแรกหรอมั้ง
ที่มาอย่างนี้เองใช่
มีที่มา
พวกคุณคิดว่าไง คิดว่าซูซ่าทำถูกไหม คุณว่ามันโอเคไหมแล้วคนเล่นดนตรีวันนี้ล่ะคุณจะสามารถเดินขึ้นกลางเวทีต่อเครื่องเล่นซีดีกับเครื่องขยายเสียง ก็จบแล้วมันดีพอหรือยัง ไม่รู้นะ ผมอายุมากกว่าพวกคุณมากผมอยากจะคิดว่า มันมีองค์ประกอบของดนตรี ที่ไม่สามารถบันทึกชีวิตไม่สามารถบันทึก หัวใจมนุษย์ไม่สามารถบันทึกวินาทีแห่งการสร้างสรรค์ที่กำลังยาตรา
อาจารย์เป็นอะไรคะ สงสัยจะหน้ามืด มุกหรือเปล่าเนี่ย
acting
อาจารย์ แหม ใจหายหมดเลย ไงต่อคะ
เหมือนนะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ตามหมอเร็ว ตามหมอสิ
ไปตามหมอสิก็ได้
เฮ้อาชิเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ฮาชิ
แหมมาทุกวันเลย
สิมารับเจ้าของ
แสนรู้
ซื่อสัตย์จริง
5 โมงตรงเป๊ะทุกวัน
ฉันไปนะฮาชิ
เฮ้ยเพื่อนยาก พร้อมจะกลับบ้านหรือยังฮะ ว่าไง
ทำใจดีๆลูกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก